ได้ยินว่าปีนี้มีนักผจญภัยจำนวนมากเข้ามาที่นี่เลยนะ เดินเข้าไปอย่างหล่อเท่โอ้ที่นี่ก็สวยดีโอ้ยใครเดินชนวะช่างมันแล้วกัน เดินเข้าสู่ตัวเมือง ว้าว ชอบไอฉาก cutscene ที่อะไรนะเดินชนแล้วมีหันมองด้วยนะโอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆนะฮะแล้วก็แฟนเกม Ragnarok Origin นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมใหม่นะฮะตามที่เคยสัญญากันเอาไว้เนอะ ที่สุดก็ได้กลับมาอยู่กับ ช่องเราสักที <laughs> หลังจากที่หายเป็นพักๆกันนะช่วงนี้ค่อนข้างยุ่งขออภัยเพื่อนๆด้วยโอเค ก่อนอื่นนะฮะ เหมือนว่าเราต้องไปทำ quest ข้าขอยินดีต้อนรับท่านนักผจญภัยเข้าสู่อะไรอะ Novice เหรอ Novice Academy ข้าคือสเปกกี้ใช่ไหมสปาร์กี้พนักงานต้อนรับของ Novice นะจ๊ะ หลังจบสงคราม Ragnarok เทพเจ้าโลกีผู้ชั่วร้ายได้ทิ้งคำสาปล้างโลกเอาไว้เมื่อคำสาปนี้ตื่นขึ้นโลกทั้งใบจะต้องเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่และรอการกอบกู้จากนักรบผู้กล้าหาญ Novice Academy จะทำการคัดเลือกนักผจญภัยที่มีคุณสมบัติหากผ่านการทดสอบจะสามารถเข้าเรียนรู้ skill มากมายจากกิลด์ต่างๆเพื่อพัฒนาตัวเองให้เป็นวีรบุรุษเพื่อกอบกู้โลกใบนี้ได้ ถ้าเจ้าตัดสินใจได้แล้วก็เขียนชื่อของเจ้าลงบนบอร์ดลงเขียนชื่อของเจ้าลงบอร์ดลงทะเบียนเถอะไปเป็นนักผจญภัยกัน บิว เวนเดลชื่อแปลกๆฮะ แล้วผมก็ตั้งชื่อว่าเวนเดลนะก็สุ่มมาขี้เกียจตั้ง เป็นชื่อที่ไพเราะดีจริงๆเลยนะ เวนเดลจังหลังจากที่เจ้าจะเข้าสู่ Novice Academy เพื่อศึกษาอย่างเป็นทางการแล้วตอนนี้ข้าจะพาเจ้าไปรับ Novice Backpack Backpack ใช่ปะอ่านถูก Novice Backpack นะในการผจญภัยหลังจากนี้เจ้าจะได้ใช้มันอย่างแน่นอนตามข้ามาสิยาฮู เดินทางไปหาใครเนี่ย แซนซ่าปะ เฮ้ยสปาร์กี้ ไม่น่าใช่ไม่รู้น้องชื่ออะไรนะอ่านสปาร์กี้ไปสปาร์กี้มาแล้วเหรอโอ้คงจะพานักผจญภัยหน้าใหม่เข้ามาเรียนละที่เจ้าเนี่ยใช่แล้วแซนซ่านี่คือนักผจญภัยคนใหม่ละเขาชื่อว่าเวนเดลข้าพามารับ Novice Backpack นะเอ้าสวัสดีเวนเดลจังหากว่าสปาร์กี้ดุเจ้าแล้วก็แอบมาบอกข้าก็ได้เดี๋ยวพี่สาวคนนี้จะจัดการให้เจ้าเองไงฮู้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  นี่แซนซ่าอย่าพูดมั่วซั่วสิข้าดุตรงไหนกัน ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นนะล้อเล่นนี่ Novice Backpack อยู่ข้างๆข้านี่เองเจ้ามาหยิบไปได้เลยแล้วก็เดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าลงทะเบียนด้วยนะโอเคเจ๊ขอบคุณมาก ฮะไหนบอกตั้งข้างๆกระเป๋าดิ้นได้เอ้ยดิ้นได้ กระเป๋าไม่ตายฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงกระเป๋าเวทมนต์ปะเนี่ยเฮ้ยเอากูเฮ้ยกระเป๋าลอยได้ด้วย โอ้โหมีกลิ่นอะไรบางอย่างลอยออกมา ใช่อ๋อไม่ใช่เปิดตัวแบบเก๋ๆไก่ๆจ้า ไงน้องกระต่ายปุกปุยนะฮะ แต่ก่อนอื่นก่อนใดแล้วนะฮะก่อนที่จะไปเริ่มชมคลิปกันอย่างสนุกสนานนะฮะก็อยากมาบอกเพื่อนๆทุกคนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปกันใหม่นะก็ร้านเติมเกมออนไลน์นะฮะร้าน PowerPay นะจะบอกว่าร้านนี้ราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาตินะฮะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแวะเวียนดูคลิปนี้กันแล้วนะแล้วอยากเติมเกมอย่าลืมนะครับเก็บไว้ในใจนะฮะราคาดีถูกคุ้มครบทุกรสชาตินะฮะแถมยังปลอดภัยไร้ refund ร้านกดเอง 100% เย้ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะ ตอนนี้ก็เดินนะฮะไปน่าจะเข้า Academy นะไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนเดินไปก่อน ข้างหน้านี้เป็น Academy หรือเปล่า สวยอยู่นะ โอ้เฮ้ยแมวหมานกเอ้ยเพียบเลยนี่คือ Academy ชื่ออะไรนะลืม <laughs> ลืมชื่อ Academy ซะเอง โอ้ย ให้ตายสิกว่าจะหลุดออกมาได้นะคนเยอะจริงๆเลย ฮะอะไรเหรออ๋อไอตัวที่บินได้ใช่ไหมมันชื่อลูติสกิลของที่นี่และเป็นผลงานวิจัยของ Professor Black ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัย monster ใน Novice Academy นะ เอาล่ะมันก็ถึงเวลาที่มือใหม่อย่างเจ้ามีความจำเป็นที่ต้องทำข้อตกลงกับลูติสกิลอะไรนั่นแล้วล่ะไปกันเลย เดี๋ยวข้าขอแนะนำอาคารด้านหน้านี้ก่อนละกันนี่คือปราสาทของ Novice Academy และข้าก็ขอมอบกล้องเพื่อเป็นของขวัญให้เจ้าเข้าเรียนก็แล้วกันนะเจ้าสามารถใช้มันจดบันทึกบทเรียนหรือบันทึกช่วงเวลาดีๆได้ ทีนี้เจ้าก็ถ่ายรูปสักใบดูสิโอ้กล้องถ่ายรูปได้เหรอแล้วไหนกล้องวะ เฮ้ยน่ารักดูเซลฟี่แบบมุมกล้องด้วยถ่ายแบบนี้แล้วกัน แชะไงอย่างเรียบร้อยไงดูดีปะล่ะเอ้ย โอเคต่อไปข้าจะพาเจ้าไปที่ Academy World ที่โด่งดังที่สุดใน Novice Academy เจ้าเนี่ยตามข้ามาสิ เฮ้ยวิ่งดุกดิกดุกดิกเฮ้ยมันวิ่งเองด้วยอ่ะดูดิผมซูมมาอยู่นะเนี่ย น่ารักดูดิเจ้าน้องสปาร์กี้คือใครอ่านชื่อน้องถูกนะก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกัน อย่างที่รู้นะฮะไม่ช่ำชองอังกฤษนะโอเค ที่นี่แหละคือ Academy Hall เอาเมื่อกี้ยังคนละตัวกันอยู่เลย <laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นไปหรอกหนุ่มน้อยไปกันเถอะข้าจะพาเจ้าไปดูกำแพง กำแพง กำแพงเนี่ยนะเจ๊ นี่อ๋อนี่คือกำแพงที่ว่าเนี่ยเหรอ บนกำแพงนี้ล้วนเป็นงานของรุ่นพี่ของเจ้าเท่านั้นเอ้ยทั้งนั้นอ๋อเป็นผลงานของรุ่นพี่ในโรงเรียนเหรอบางคนก็ได้เป็นนักผจญภัยที่ท่องเที่ยวไปทั่วทวีปมิสกาหรือเปล่าวะน่าจะมิสกาและบันทึกเรื่องราวของพวกเขาเอาไว้บางคนก็ได้เป็นศิลปินที่บันทึกเรื่องราวของการผจญภัยบนท้องฟ้าบนทวีปนี้ด้วยวิธีของพวกเขาต่อไปก็ถึงตาเจ้าแล้วที่จะทิ้ง เจ้าจะทิ้งเรื่องราวแบบไหนไว้บนทวีปมิสการ์ดในอนาคตมันก็เป็นเรื่องของเจ้าเจ้าตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะหนุ่มน้อย จงพยายามเรียนรู้จาก Novice Academy ให้เต็มที่แล้วออกไปสร้างตำนานบนเส้นทางแห่งการผจญภัยของเจ้าดูเถอะนะ <laughs> เฮ้ต่อไปข้าจะพาเจ้าไปพบ Professor แอนเดอร์สันใช่ไหมน่าจะแอนเดอร์สัน Professor แอนเดอร์สันดีกว่า เขาจะเป็นอาจารย์สอนวิชาทฤษฎีในคอร์สที่เจ้าเรียนในอนาคตนะหนุ่มน้อย วิ่งไปหาอาจารย์สวัสดีอาจารย์ โอ้โหทะลุมาเลยเหรอเฮ้ยนี่อาจารย์ อาจารย์หรือเถ้าแก่วนะ ช่างเป็นเหล้าที่ร้อนแรงจริงๆเลย โอ้ยข้าละสดชื่น แต่ตอนนี้ไม่สดชื่นนะ อดไม่ได้เลยที่จะนึกถึงช่วงเวลาตอนที่ข้าผจญภัยตอนหนุ่มๆมานะ มันดูเดือดเลือดพล่าน โอ้ข้าละเล้าใจจริงๆมีใครอยู่ด้วยฮะ ข้าได้อ่านข้อมูลของเจ้าแล้วนะหนุ่มน้อย ความสามารถของเจ้าเนี่ยมันหายากจริงๆเลยนะเหมาะกับการเป็นนักผจญภัยจริงๆ ขอบคุณครับอาจารย์ เป็นมือใหม่ที่มากอุดมการณ์อะไรเช่นนี้ เอาเป็นว่าข้าขอคิดถึงวันเก่าๆก่อนละกันขออยู่กับเพื่อนต่อสักพักนะหนุ่มน้อย แต่ก่อนเจ้าจะไปไปเปิดเพลงให้ข้าฟังหน่อยสิ ชื่อเพลงว่าจอห์นบรูคส์ชื่ออะไรนะ เอาได้อาจารย์
เอ๊ะเจ้าน่ะ เจ้ามนุษย์ ไม่สนใจหาคนแนะแนวสักคนจริงๆหรอ เจ้ามนุษย์เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
ก็ได้ก็ได้ ใช่สิ
เปิดเพลงครับ เปิดเพลงเสร็จแล้วอาจารย์ โอ้ข้าชอบเพลงนี้จริงๆเลยนะ เข้ากับบรรยากาศที่นี่ตอนที่ข้าคุยจริงๆเลยล่ะพ่อหนุ่ม <laughs> เจ้านักผจญภัยตัวน้อย เจ้ารู้ประวัติศาสตร์ของสถาบันกับโลกใบนี้หรือเปล่า อยากจะฟังไหมล่ะ ไม่ละอาจารย์ไม่อยากรู้ โอ้อย่างนั้นน่ะเหรอ เจ้าเนี่ยช่างเป็นเด็กที่โอหังจริงๆเลยนะ ส่วนเรื่องต่างๆบนโลก เจ้ายังมีเวลาไปสัมผัสด้วยตัวเองอีกมาก ข้าจะไม่ขอพามาอะไรมากมายอีกแล้วล่ะ ต่อไปให้สปาร์กี้พาเจ้าไปส่งที่สนามฝึกซ้อม เพื่อเริ่มการฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการของเจ้าแล้วกัน มันเรียกว่า Pointing Rider จำกัดเวลา สามารถนำเจ้าไปที่สถานฝึกซ้อมได้อย่างรวดเร็ว รับมา limited ด้วยนะ มันคืออะไรอะลุง อะไรอะ มันเด้งดึงด้วยอะอันนี้คือ Pointing Rider ใช่ไหม น่ารัก มันจะถึงแล้วฮะ มีคนอยู่ด้วยอัศวินเหรอ ผู้ที่ยืนอยู่ข้างกายของข้าก็คือชิบะจ้าผมอ่านไม่ออกแล้วสับแม่งยาก ต่อไปเขาจะเป็น คนที่จะสอนความรู้การเป็นนักผจญภัยให้กับพวกเจ้าทุกคน เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่นะยาฮูโอเค ขอบใจมาก คุณสปาร์กี้ ได้เวลาที่จะเรียนแบบจริงจังแล้วสิ ข้าคือเบส เป็นครูฝึกของพวกเจ้า ต่อไปนี้ข้าจะเป็นครูสอนความรู้ต่างๆ ในการผจญภัยให้พวกเจ้าทุกคน การใช้ skill เป็นความสามารถขั้นพื้นฐานที่สุดของนักผจญภัย ต้องชำนาญคลิกไอคอน skill บน skill bar ก็สามารถปล่อย skill ได้แล้ว ตอนนี้มีเรื่องด่วนให้พวกเจ้าไปจัดการทันทีพอดีที่ลูตากิสที่ครูฝึกลอริด้า พากลับมาฝึกด้วย ถึงขนาดแทะกินสวนของคุณนายดอนจึงจนเสียหาย ซึ่งมันจะกระทบถึงคุณภาพอาหารของพวกเจ้าในวันนี้ด้วยนะ ไปเดี๋ยวนี้ ใจเย็นใจเย็นฉะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้อาหารมื้อค่ำของพวกเจ้าทั้งหมดอยู่ในท้องของลูนาติส ไปสั่งสอนลูนาติสสักหน่อยเถอะ ให้พวกมันรู้ว่ากินอาหารมั่วซั่วต้องชดใช้ด้วยอะไรอะไรจะได้ฝึกซ้อมการใช้โจมตีทั่วไปและก็โจมตีหนักอีกด้วย พวกเจ้าไปก็ได้แล้วล่ะ โอเค โอ้เวนเดล เจ้ามีทักษะที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะ แต่เจ้ายังขาดอะไรบางอย่างอยู่ ขาดอะไรเหรอท่าน
<laughs> ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะหนุ่มน้อย
เอาเสียงเปลี่ยนเฉยไม่ต้องกลัวไปหรอกนะหนุ่มน้อยนี่คือมันไม่ใช่ยาที่รูนาติสเผลอกินเข้าไปหรอกน้ำยาตัวนี้ผ่านการ ตรวจสอบมาหลายขั้นตอนแล้วพวกนักผจญภัยก็กินมันเป็นประจำทั้งนั้นขอบคุณครับท่าน มันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะเป็นภาพน่ารัก นักผจญภัยที่เชี่ยวชาญต้องรู้จักเตรียมตัวก่อนต่อสู้เสมอเพราะ monster ไม่มีวันเมตตาต่อพวกเจ้าเอาอาวุธเล่มนี้ไปฝึกก็แล้วกันนะ เอาล่ะเราลองมาต่อสู้จริงๆจังๆกันสักครั้งใช้อาวุธนี้โจมตีเดมมี่ทางโน้นดูสิ
<laughs> ข้าจริงๆเลยนะแถมขอค่าแรงเป็นแครอทแค่หัวเดียวไม่สนใจจริงๆหรอ
คน <coughs> ขายตรงขายตรง
ก็ได้ก็ได้ข้าเห็นโชคชะตาระหว่างเราแล้วนี่ข้าไม่มีวันยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะเจ้ามนุษย์
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ไว้เจ้าคิดได้ดีแล้วค่อยมาหาข้าได้ทุกเมื่อเลยนะข้ารอเจ้าจ้างวานอยู่เจ้ามนุษย์เอ๋ย ฮะอ๋อเจ้าเยี่ยมยอดมากข้าเจ้าเยี่ยมยอดมากทำได้ยอดไปเลยฮะดูไม่ออกเลยนะว่าเจ้าจะเป็นนักผจญภัยมือใหม่นะยินดีด้วยเจ้าฝึกต่อสู้เสร็จแล้วข้าขอมอบ Auto Magic Record River Davis อ่านถูกหรือเปล่าวะให้เป็นของขวัญรางวัลก็แล้วกัน มันคืออะไรอะท่าน มันเป็นรางวัลพิเศษที่เตรียมให้โนวิดโดยเฉพาะมันสามารถช่วยให้ใช้ Rest Potion และ Blue Potion ได้อัตโนมัติทำให้เจ้าสะดวกมากขึ้นในการต่อสู้อย่าลืมเปิดเป้เพื่อศึกษาดูล่ะ Red Potion กับ Blue Potion น่าจะเป็นเลือดแล้วก็มานามั้งถ้าศึกษาเสร็จแล้วอย่าลืมมาหาข้าเพื่อทดสอบต่อด้วยนะ สิ่งที่ข้าจะพูดดังต่อไปนี้สำคัญมากฟังให้ดีล่ะเวนเดลคุง จะทำอย่างไรในสถานการณ์การใช้งานบางอย่างเช่นเมื่อปริมาณเลือดไม่เพียงพอเจ้าจะทำยังไงให้เอาชนะคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าของเจ้าได้จะต้องใช้ skill Fire Ass และ skill Playdes นะ พวกเจ้าฟังไม่ผิดหรอกความพ่ายแพ้ไม่ได้น่ากลัวหรอกนะความตายต่างหากล่ะที่น่ากลัวแน่นอนว่า First Aid และกับ Playdes จะเป็นตัวช่วยให้เจ้ารอดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตเหล่านั้นได้พร้อมหรือยังล่ะเจ้าทหารชั้นน้อยคืออะไรวะ ผมพากอะไรลงไป อ๋อเป็น cutscene ฮะเหมือนตะลุงโคเฟิร์ก ดูสิข้าเจอของแปลกๆด้วยนะนี่กิ่งไม้หรือเปล่าเฮ้ยระวังนะอย่าไปโดนเฮ้ยอะไรนะใครมารบกวนเวลาที่ข้านอนกันพวกเจ้าเร็วมากเลยนะเจ้ามนุษย์เจ้ามนุษย์พวกแกอีกแล้วใช่ไหม พี่น้องข้ามาแสดงพลังให้พวกมนุษย์ต่ำต้อยพวกนี้ได้เห็นกันเถอะนะ <laughs> ถึงเวลากิกกี้แล้ว
โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย
อย่าคิดนะว่าพวกเจ้าจะหนีรอดไปได้นะทุกคนไม่ต้องกลัวหรอกนะข้าช่วยพวกเจ้าได้ทุกคนเอื้อเอาเพเดสอ๋อเพเดสแกล้งตายเหรอหรือยังไง เอื้อแกล้งตายอันนี้คือเพเดสใช่ไหมเออเอ๊ะไงล้มกันทั้งกองทัพเหรอเนี่ย ข้ายังไม่ทันออกแรงเลยนะพวกเจ้าก็ล้มกันหมดแล้ว
<laughs> เจ้ามนุษย์พวกนี้ช่างอ่อนแอซะจริงเลยนะไปกันเถอะนะพักพวกกิ๊กกี้
โอ้พวกเจ้านี้ไม่เร็วเลย เจ้าเรียนรู้ได้ไวมาก จงจำเอาไว้ การใช้ skill คือความรู้พื้นฐานของนักผจญภัยทุกคนที่ต้องมี หลังจากเปลี่ยนอาชีพแล้ว เจ้าจะได้รับ skill มากมายยิ่งขึ้น เพราะงั้นต้องรู้จักการใช้ควบคู่กันด้วยนะ โอเค ผ่าน quest ได้อะไร first aid กับ play dead นะ เป็นน่าจะเป็น skill heal แล้วก็ skill แกล้งตายนะคิดว่า วันนี้ข้าสอนพวกเจ้ามามากพอแล้วล่ะ เดี๋ยวข้าจะพาเจ้าไปเข้าเรียนบทสุดท้ายของวันนี้นะ <laughs> พวกเจ้านี้ไฟแรงกันจริงๆเลยนะ แต่ยังไงข้าก็ต้องแนะนำบทเรียนสุดท้ายเสียหน่อยแล้วนะ ข้าว่าน่าจะรู้จักตำนาน วากิเรียกลายเป็น <coughs> กลายร่างจากคุณธรรมและพลัง นางแบกรับภารกิจที่มอบหมายจากโอดิน โดยเป็นผู้นำทางของฮีโร่ที่ตายในสนามรบเหล่านั้น เพื่อนำพาเข้าสู่วาฮาร่า แต่ว่าหลังจากการต่อสู้ในแร็กนาร็อกสิ้นสุดลง สวรรค์ดับสลายเหล่าทวยเทพพลีชีพวากิเรีย จึงเริ่มแบกรับหน้าที่ปกป้องความสงบสุขของไน เรมเดลอะไรอะเรมเบล นางคัดเลือกนักผจญภัย ผู้เก่งกาจจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตอนเทพโอดิน และชี้นำทางพวกเขาสู่การเป็นนักรบผู้รักษาความสงบสุขของโลกใบนี้ ในสถานโบราณเทพเจ้าอะคาเดมี่ก็มีมิติของ ดิเมลติซันที่วาเกเรียรักษาไว้ มีร่างมายาของนางอยู่ในนั้น มีข่าวล่ำลือกันว่าต้องได้การยอมรับจากนางจึงจะเข้าสู่เดมซันแห่งนี้ได้ ศัพท์อังกฤษเยอะมาก อ่านไม่ออกว่ะ ถึงตอนนี้จะยังไม่เคยมีใครเข้าไปในมิติของนางได้ก็เถอะนะ ไม่ต้องทำหน้าผิดหวังขนาดนั้นก็ได้นะพวกเจ้านะ การที่ไม่มีใครเข้าไปในสถานที่นั้นได้ย่อมเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ที่ว่ามีคนเข้าไปได้ก็คงจะเป็นเรื่องที่นักเขียนพวกนั้นแต่งขึ้นมาเท่านั้นอย่าไปเชื่อเลย เอาล่ะ ต่อไปพวกเจ้าก็ต้องไปกราบไหว้ที่นั่นเสียหน่อย ครูฝึกเร เองก็อยู่ที่นั่นด้วย จะพาพวกเจ้าไปทำความรู้จักพอดีเลยนะ ผ่าน quest โอเค มันก็ถึงเวลาที่จะปิดคลิปนี้กันแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่ดูกันมาถึงจุดๆนี้นะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะฮะชอบเสียงพากย์นะฮะหรือว่าอยากติดตามเนื้อเรื่องกันต่อนะฮะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะฮะ ก็ถ้ามันออกมาดีนะฮะผมก็จะทำเกม Ragnarok Origin ต่อไปนะ โอเค แล้วก็ภายในช่องของผมนะจะมีเกมอื่นอีกมากมายนะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามใหม่นะก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ สำหรับ Ragnarok Origin นะก็เดี๋ยวจะมาต่อในเร็วๆนี้นะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายนะพวกเจ้าทุกคน <laughs>